มาสวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้มีบวก8ให้ตีถึง2ตัวนะครับ2 ID นะครับ ตัวแรกก็เป็นฮิลตันก่อนแล้วกันบวก8ราคาอาจจะไม่แพงมากนะครับ แต่ติดบวก8นี่มันถือว่าสุดยอดนะ ก็เป็น7บวก2เลยแล้วกัน มาลุยกันเลยครับบวก8ตัวแรก ชนสัก8ทีแล้วกันบวก8 1ที2ที3ที4ที5ที6ทีเริ่มเสียวแล้วเริ่มเสียวแล้ว7ทีครั้งสุดท้ายมา8ทีไปบวก8จัดมาดิ เรียบร้อย ตัวแรก กูได้บวก1ซะด้วยตัวแม่งถูก 7,800 โอเคครับ ไปดูตัวที่2เลยดีกว่าว่าจะเป็นตัวอะไร มาบวก8ตัวนะครับ ก็เป็นดาเรนเฟชชี่เฮ้ยเฟชเชอร์ โอเค บวก8มีแต้มด้วยนะครับ 20,000 แต้มก็ราคาไม่แพงอีกแล้ว 3,400,000 แต่ถ้าติดก็ชอบเลยนะครับ มาบวก8 8ทีเหมือนเดิม 1ที 2ที 3ที 4ที ครึ่งทางแล้ว 5ที 6ที 7ที แล้วก็8ที เฟรชชี่ มา บวก8ลุย โอ้ย แตกอีกแล้ว โอ้โห แตกแบบสมบูรณ์ซะด้วยนะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วครับ2ตัว ก็ไม่ติดสักตัว ตามเคยครับ ก็บวก4บวก5ก็แทบจะไม่ติดอยู่แล้ว นี่บวก8มัน โอ้โห ยิ่งยากไปใหญ่เลยนะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วย โอเค บาย